มาเล่นกับไฟ สิ่งเหมือนจะไม่ดีแต่ไรจะได้บอกใครที่เธอจะไม่ดี พอโอเคสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยกันด้วยนะผมช่อง AyameTJB นะผมอยู่กับผมนายไบรอันเซเวยอนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะผมก็จะมาแบบอยาก บางคนก็แบบอยากรู้ว่ากรรมวิธีอ่ะไม่มีคนอยู่ กูอยากทำคลิปดีกว่าอ่ะว่า ไอ เวลาผมจะร้องเพลงแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องใช้อะไรมั่งนะครับผม อันดับแรกที่ใช้เลยคือต้องเข้า Discord นะฮะ โอเคเดี๋ยวนี่ Discord อยู่นี่ใช่ป่ะ แล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้โอเคพี่ชายกูอยู่นี่นะผมไม่ได้เข้าไปนะฮะวันนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปนี้นะครับผมเราก็ต้องใช้หารูป ต้องหารูปที่อยู่ใน Discord นี่แหละ เราต้องกด ผมไม่ได้เปิดจอเต็มเลยนะก็เนี่ยกดคลิกขวาไว้นะผมแล้วก็ไปที่ คัดลอกลิงก์นะฮะผมการมาวิธีมีปานนี้เองนะครับผมซึ่งทุกคนก็จะรู้ว่าผมจะร้องเพลงที่กลาดกลางเสมอนะฮะ โอเควันนี้ผมเป็นเวลา โอเค 23 นาฬิกานะผมเป็นเวลาทำมาหากินของผมเองนะฮะ ก็ ถึงเราจะทำต่อไปนี้นะผมไปที่กลาดกลาง พร้อมกันแล้วใช่ไหม Let's go คนเยอะมากเลยอ่ะเยอะแบบผิดปกติมากอ่ะ ตอนนี้เริ่มไม่แหลกแล้วเพราะว่าใช้นี้ไปนะผมเพิ่งปรับภาพเป็นระดับมีเดียมนะผม เพื่อให้ง่ายต่อการอัดคลิปนั่นเองเพื่อให้แบบคลิปมันมีความลื่นมากที่สุดนะครับ ไม่งั้นเวลาผมอัด ไปอ่ะน่าจะแหลกมันอาจจะทำให้ไม่สนุกครับผม ก็มีหลายเจ้าแล้วที่แบบมาร้องเปิดหมวกตั้งแต่แบบผมมาร้องเปิดหมวกแบบคนแรกๆเลยแหละ ที่เนี่ยคนแรกๆเลย ทำให้ผมแบบไม่ได้ร้องเพลงแต่รอบนึงครับผมรอพี่ชายผมก่อนพี่ชายผมอยู่นู่น อยู่ตรงนู่นกับแปดหกของเขานะครับผม ยืมขับดีไหมวะ ไม่ได้ล็อกซะด้วยโอเค ยืมขับด้วยกันนะครับสักครู่ โอเค เรียบร้อยนะผม ทดสอบแบบ เชีย
เป็นไง86
อันนี้อยู่นะ
อยากลองC8ไหม
เฮ้ยได้แล้วเหรอ
เออ2 ล้านหน่อๆไอ้เหี้ยโคตรดีเหี้ยเลี้ยวยังหนึบ
สวย ลองหน่อยเว้ย
ครับ ไปลอง
ลองหน่อยเว้ย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นสีส้ม <laughs> ก่อนมันจะกลายเป็นสีส้มไอ้เหี้ยแต่ตังค์ไม่มีแล้วไอ้จูไอ้สัตว์
ตังค์หมดแล้ว
ตังค์กูหมดแล้วไปเลยเร็ว
ไอ้เหี้ยพี่กูแม่งแบบติดชื่อผมไปแล้วไง
ๆครับผม
ใช่รถพี่ไปอันไหมอ่ะหรือรถพี่
ใช่เนี่ยมันอยู่เนี่ย
อ่าอันนี้ไง
ไว้อันมาลอง C8 พี่อยู่เนี่ย
เออ เป็นไงพี่อันนี้จูนนะยังพี่
C8 เหรอ
ครับผม
อ่าจูนมาแล้ว
ผมขอลองได้ไหมพี่
ได้ครับ
เป็นนั่นน้องโซด มีจำรถกูได้นะเหี้ย
นะ รถมึงมีไม่กี่คันหรอกแหม พ่อหนุ่มไบรอัน
แต่พี่ไม่เรียกติดชื่อโอซีผมบ่อยชิบหายเลย ไม่เป็นไรพี่
ก็กูติดอ่ะใครจะทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรพี่เรียกได้แค่ผมคนเดียว
ก็กูติดอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> เห็นซี พี่ไปเกย์ปะ
ต้องไปเปลี่ยนสีแล้วล่ะ
พี่สีส้มใช่ปะหรือจะสีเงิน
นี่
สีน้ำเงิน
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมมาโชว์พี่ของผมสิ
ของผมจะได้ใจสีแดงอะ
ซีวิกเกซีวิกเกซีวิกเก ซีวิกแท้ต้องเป็นของฉันเองแต่ฉันขายไปแล้ว <laughs> แลกไปแล้ว
No
ได้เหมือนกันนะจริงๆ
อันนี้พี่เห็นสีน้ำเงินหรือสีม่วงพี่
ถามหน่อยโควิด IIC 8เนี่ยถ้ามันจะวิ่งถึง300เนี่ยคือมันต้องใช้ล้อเดิมของมันหรือว่าเปลี่ยนก็ได้
อ่ะ อ่าอ่ะถึง300อยู่พี่อันนี้ผมไม่รู้เกี่ยวกับล้อครับ
ไม่รู้ใช่ไหมเพราะว่าจะเปลี่ยนไงไม่ใช่หรอก
ครับ อ๋อแต่มันเปลี่ยนล้อเดิมไม่ได้ใช่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ช่างแม่งไม่ถูกใจล้อเดิม
เน้นสวยไว้ก่อนใช่ไหมพี่
เออ
เน้นสวยไว้ก่อน
ไอ้ล้อเดิม อันนี้ล้อเดิม
แรงไม่แรงช่างแม่งกูเน้น
<laughs>
เปล่าหรอกก็ซื้อมาประดับซื้อมาไว้ขับเล่นไงที่จริงมี86ขับอยู่แล้ว
อือฮึ
อ๋อ A86 อะนะ
ใช่ใช่
เอ อันนั้นก็ดีพี่เอาไป
แต่ถอดเทอร์โบ
สอบเด็ก
ถอดเทอร์โบออกไปแล้วรถจริงเขาไม่ใส่เทอร์โบกัน
จริง
ขับ NA ขับ NA
ๆด้านละแรงไหมพี่วิ่งได้เท่าไหร่นะ
คันนี้เหรอ
ครับ
อ่า ประมาณ
พี่วิ่ง top speed เท่าไหร่
เกือบ300อยู่
ลองกับ C8 ดีวะมาเนี่ย
เออ เอาดีสามคันอะ
ตอนนี้ก็อยากได้ C8อีกคันหนึ่งนะอยากไปได้ไปแบ่งสีแดง
เดี๋ยวละ
รอเขารอเขาเก็บตังค์อยู่เนี่ย
โดนไปเท่าไหร่นะพี่
มี
ประกาศเลย
มีบริจาคให้เขาสักคันไหมC8อ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาไปขายของนั้นก่อน
นี่มันสีด้านเหรอพี่ทำไมมันไม่ค่อยเงา ทำเป็นสีด้านเหรอ
สีเหลือบม่วง สีเหล็กเหลือบม่วงเมทัลลิกเหลือบม่วง
ของผมสวยสวยจริง <laughs> ชมรถตัวเองด้วย
ธรรมดา
เออแล้วพี่ไม่ลงคลิปอีกเหรอพี่ผมเห็นคลิปพี่แล้วนะ <laughs> ชอบชอบ เออ
โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจ
ครับพี่อะไร
กี้ไม่โดนด้วยตะกี้ไม่โดนด้วยภาพมันไม่โดน
<laughs> อ๋อเจอแรปเตอร์
เรียกว่าดงน้ำเงินใช่ไหม
วัยรุ่นสีน้ำเงิน
เอ้ย
ไปขายก่อนไปหาตังค์เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนสีก่อนแพงที่ผายเลยไอ้เหี้ยโควิดตีแปดอ่ะ
ครับ จริงจริงแต่งอย่างแพงเลย
รถราคาเป็นทุกคันครับแค่นั้นแหละ จะเป็นรถกระชา
แล้วกาชาเหรอพี่กาชามันแต่งแพงไหม
ไม่แพง
สมมติสีเท่าไหร่
แค่2,000เอง
โห
รถกาชานี่ถูกหมดเลยแต่งเครื่องก็ถูก
เออ อ๋อผมว่าอยู่พวกอีโวรัสอะไรเห็นแต่งถูกพี่
ปกติเพราะมันไม่มีขายร้านค้าไงคือรถมันจะไอของแต่งจะแพงตามเนี้ยตามราคา
แล้วพี่ไม่ร้องเพลงเหรอวันน่ะหรืองดร้องละเห็นไม่เห็นร้องเลยช่วงนั้น
เฮ้ยลองนี่แหละลองนี่แหละ แต่ว่าพี่ของพี่ชายมาพอดีไงตะเกีย
อ๋อ แอดมินมาอยู่ใกล้ไม่กล้าต่อยกันเลยใช่ไหม
กรรมวิธี
เออ เกี้ยงเห็น
กูก็
ยับเลย <laughs> ตรงเนี้ย
ไม่กล้าร้องเพลงเหมือนกัน
safe zone ไม่ใช่ safe zone ต่อไป
ตอนแรกตกใจเหมือนกันนะว่าทำไมคนมาเยอะจังวะตรงนั้นอะ ตรงตลาดกลางอะ
อ๋อ ตรงฝั่งนู้นอะนะ มันเป็นรวมญาติครับพี่เหมือนเขารวมญาติอะไรกันไม่รู้
ใช่ อ๋อก็ว่าทำไมตอนเข้ามาแม่งเด็กจัง
เป็นญาติกัน จริงอย่างแรกมันหน่วงแมปไม่โหลดแน่เห็นคนหน้าแก่
ของผมแมปไม่โหลดเว้ย ซึ่งกรรมวิธีในการร้องผมนะผมอันดับแรกเลยคือ
เอ๊ะแต่ผมชอบนะคลิปพี่ไอ้วิธีการตัดต่อไอ้ใส่เสียงอ่ะ ผมว่าได้อยู่นะพี่
สไตล์พี่อยู่แล้วเน้นเกรียน
เออ มันได้เลยมันดูสนุกดีพี่
โอเคกรรมวิธีในการทำคลิปต่อไปก็คือในเอ้ยไม่ใช่กรรมวิธีในการร้องเพลงต่อไปก็คือกดมือถือนะฮะ ไอ้ที่ วันนี้ผมเตรียมเพลงมาประมาณแบบ ไม่กี่เพลงเองแต่ว่าก่อนอื่นก่อนจะมาได้นะผมขอนี้ก่อนหาเพลงก่อนแล้วก็ผมได้เพลงมาหนึ่งเพลงก็คือชอบตัวเองเวลาอยู่กับเธอนะฮะ ก่อนอื่นอันดับแรกเลยคือ กดนี้ กดวางใช่ปะ แล้วก็พิมพ์ไป รอลูกค้ามาฟัง <laughs> มาแล้วโอเคต่อไปก็เปิดตั้งค่านะครับผมเปลี่ยนเป็น voice chat เป็น โอเค เพราะผมขี้เกียจเปิดใหม่นะฮะจัดไป โอเคไปแล้วมีลูกค้ามาแล้ว <laughs> ล้อม
ผู้ชมหนึ่งคนละ
รอลูกค้าก่อนลูกค้ามาแล้ว รอลูกค้ารอลูกค้า ลูกค้ามาปุ๊บกูร้องปั๊บ แค่นั้นแหละ
พี่ไม่ใช้โปรแกรมอันนั้นอะไอคาราโอเกะนะให้มันมีเสียงดนตรีด้วย เหมือนไม่คาราอะพี่
ไม่ชอบใช้อะคอมยิ่งช้าๆอยู่ รอลูกค้ารอลูกค้า มันมีอยู่คนเดียวนะพี่
ยังไงเดี๋ยว
น่าจะเห็นแหละเพราะว่าแบบตัวละครผมมันชัดเจนสุดละ <coughs> รอกูแป๊บนึงรอลูกค้าก่อนเพราะว่าลูกค้าเพราะว่าคนฟังบางคนอ่ะคือ รอผมไม่ทันเว้ย มาฟังผมไม่ทันนะครับผม ที่ผมมาอยู่นี้เพราะก่อนนี้คือคนเยอะมากตรงนั้นอ่ะ ผมเปิดกระซิบดีกว่า โอเคก่อนหน้านี้คือคนมาฟังมาเยอะมากตรงนั้นอ่ะโอเคครับลูกค้ามาแล้วหนึ่งคนโอเค
เหรอ
วันเดือนปี
จำไม่ได้นะ
จำได้ โอเคครับ จัดไป เพลงที่ ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่เธอเป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม
ครับพี่
ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
อันนี้พี่เคยฟังเขาร้องไหมพี่
ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน เป็นคนไม่ได้ดีอะไร เป็นคนที่ธรรมดาทั่วไปบางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้าย
ใช่เหรอ ครับพี่ละ
บางเรื่องไม่เคยเอาไหนเสียเลย วันวันทำอะไรเรื่อยไป วันวันก็ทำอะไรเหมือนเคย ไม่มีหรอกจุดหมายไม่มีอะไรเลยไม่มีหรอกวันที่สวยงามจนวันนี้ ที่เธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่าฉันเป็นคนที่ดีในมาแค่ไหน ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ฉันชอบที่เป็นตอนอยู่กับเธอ เหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอและชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
ถ่ายรูปเหรอพี่
ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
ได้ได้ครับได้ อ่า
ชอบที่ฉัน
แล้วพี่แอคไปเลย เดี๋ยว
ได้รักเธอ
แป๊บนึง ตอบแป๊บ
เธอทำให้คนที่ไม่มีหัวใจ ได้รู้ในเรื่องที่เคยไม่เข้าใจคนที่เคยใจร้อนคนที่เคยใจร้ายกลายเป็นอีกคนที่รักเคยเป็น เธอ เมื่อเธอได้เดินเข้ามา เธอทำให้ฉันรู้ว่า ฉันเป็นคนที่ดีได้มากแค่ไหน ฉันชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ ฉันชอบมาเป็นตอนอยู่กับเธอเหมือนฉันได้กลายมาเป็นอีกคนที่ดีกว่าเดิม
มันถือปืนตอนไหน
ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอ
ผมไม่รู้นี่ไง
และชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
ไม่ได้
ฉันชอบเวลาที่เรามีกัน
ไม่ได้ ได้ไม่ได้
ฉันนั้นได้รักเธอ
ไงถือปืนไง
ชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเธอฉันชอบตัวเธอตอนอยู่กับฉัน
พี่เอาคันนั้นไปไอ้จกจริงเหรอ เป็นไงตำรวจไล่ไหม
ชอบเวลาที่เรามีกัน ชอบที่ฉันนั้นได้รักเธอ ขอบคุณนักวิทยาทุกท่านด้วยนะครับที่มาฟัง นายแบรนด์ร้องเพลงโอ้โหมาเป็นภาพเลยเว้ย <laughs> โอเค ลูกค้าก็มาหนึ่งคนก็ได้เงินค่อนข้างพอสมควรนะครับ
เท่าไหร่นะพี่ได้เท่าไหร่
ประมาณ 5,200 นะครับ
เจอให้เท่าไหร่อะแก <laughs> อ๋อไม่ใช่หมดตัวเหรอ
โอเคผมตอนนี้ก็ต้องปรับเป็นใหม่
อ้าวทำไมเงียบอ่ะ จ่ายเงินเหรอ
โอเค ตอนนี้ผมต้องปรับเป็นไมค์แบบเปิดเองปิดเองก่อนแล้วกันนะครับผมเพื่อง่าย
ครับพี่มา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 รับต่อแล้วพี่ผมจ่ายตังค์ละ
ต่อการ แป๊บหนึ่ง พักคอพับปอดแป๊บนึง
มันบ้ากามอ่ะ
โอเคแป๊บนึง 5,000
ปล่อยมันเป็นทองจ้องตากันแล้วทองเหรอพี่
ไม่แน่ไว้เฮียเอ้ยมันบ้ากามขนาดนั้น มันไม่จ้องมันจะฉุดฉันลากเข้าห้องเลย
โอ้
มันถอดเสื้อแล้วมันถอดเสื้อแล้ว
จากเซเว่น
เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวสักพักมาถอดกางเกงแน่เลย โอเคสัตว์มาฟังเพลงไม่มีใครสนใจไปอ่านแล้ว
แป๊บหนึ่ง
เต้นโชว์เว้ย
หาเพลงก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาได้ฮะ
อืม
ตังค์ไม่พอเปลี่ยนสี
จะขอกูใช่ไหมพี่
เปล่ากูมาหาเฉย
เดี๋ยว
ไอ้เฮียตังค์ไม่พอเปลี่ยนสีไปละกูไปฟาร์มต่อละ
อ้าว
no ไม่นะตะฟลุก
อ้าว
มันถอดกางเกงแล้ว
พี่เขาเอาจริงแล้วน่ะ
ถ่ายถามดิถอดกางเกงทำไม
เดี๋ยว นี่กูมาร้องเพลงหรือมาเจอกูคนอนาจารวะเนี่ย
แต่ story ทำไมเขาเอ๋ยเยอะกันจังอ่ะ ผมว่าจบ
ธรรมดา
จบเร็วนะเนี่ย แซมโคน่าจะชนะขาด
ก็ธรรมดาตอรี่มันต้องให้จบเร็ว
อืมไม่ตอนผมเล่นอ่ะ
เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปดูตรงนู้นเลยเหรอ ทำไมอ่ะ
ตอนผมเล่นมันได้วันละสองเอ๋ยสามเอ๋ยเองพี่
สติ อ๋อมีกฎใช่ไหม
อ่าไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะกูถอดรองเท้าแล้ว
คอยเขาสนใจไปผมก็ร้องเพลงต่อไปนะผม
พี่ไปแอบดู พี่ไปแอบฟังกับเขาอ่ะ
สายตาเธอมองที่ไรก็ใจสั่น รู้บ้างไหมที่คุยกับฉันทุกวันเรื่องเพลงที่เธอชอบฟัง ฉันจำได้หมดนะ ทั้งที่เราอยู่ด้วยกันแทบทุกวัน แต่เวลาใครถามเธอบอกว่าเพื่อนกัน อยากจะรู้ที่ทำมันเพื่อนมากไหม ก็ไม่ได้คิดอะไรมาใกล้ทำไมอย่าเล่นกับใจอย่างนั้นไม่ได้คิดอะไรอย่าจ้องตากันก็มันหวั่นไหวนะเธอไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยังได้ไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอบอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอแฟนได้ไหมเพื่อนก็มีตั้งเยอะแล้วพอเธองั้นก็ช่างเธอขอโทษทีที่แค่แกเกินกว่าเพื่อนกัน เอ้ นี่รู้จริงๆหรือแกล้งไม่รู้อ่ะ ที่ตำรวจมามันโคตรจะชัดปะหรือจะรู้ว่าชอบใช่ไหมที่ใช้ความรู้สึกฉัน ที่ขอให้ไปรับไปส่งที่พูดว่าฉันพิเศษที่เหมือนว่าฉันเป็นห่วง ที่มาบอกไม่คิดอะไร เพื่อนบ้าอะไรที่ไหนทำกันอย่างนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาใกล้ทำไมอย่าเล่นกับใจอย่างนั้น ไม่ได้คิดอะไรอย่าจ้องตากันให้มันหวั่นไหวนะเธอไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอเป็นบ้างหรือยัง ให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเลยบอกในใจฉันคิดไปมากกว่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอเป็นแฟนได้ไหม เพื่อนก็มีตั้งเยอะและพอเธอนั้นก็ช่างเธอขอโทษทีที่แค่แกเกินไม่อยากจะเป็นเพื่อนแกอยากใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยังให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอบอกในใจฉันคิดไปมากกว่านั้น ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ขอเป็นแฟนได้ไหม เพื่อนก็มีตั้งเยอะและพอจะ
เออนี่รถอะไร
งั้นก็ช่างเธอขอโทษทีที่แค่แกเกินกว่าเพื่อนกัน โอเคครับผมแอดมินอยู่ข้างๆกูนั่นเองนะฮะ โอเค นี่คือกรรมวิธีการร้องเพลงของผมนะจริงอ่ะคนจะเยอะกว่านี้เว้ย แต่ว่าน่าจะติด story กันนั่นแหละแต่ละคนน่าจะติด story ไว้อะไรเนี่ยสองอย่าง หรือไม่ก็เห็นแล้วแต่ลืม หรือว่าหากูไม่เจอสองอย่าง ปกติอ่ะผมจะไปร้องตรงนู้น จะร้องตรงนั้นนะครับผม แต่ด้วยที่ว่า แอดอยู่ข้างๆกูเลย <laughs> โอเคกูจะไม่ทำตัว แปลกประหลาดแล้วกัน โอเค ครับผมก็นี่คือวิธีกรรมมาวิธีการร้องเพลงของผมนั่นเองฮะก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม โอเคก่อนไปเต้น ชูการูน ชูกาชูการูนชูกาชูกาชูการูน
Set my heart afire.